You're listening to a day podcast, podcast for all things creative.
Five, four, three, two, one.
EARGASM Podcast.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ EARGASM Podcast นะครับ อยู่กับผมแพทย์บุญสินสุขครับ วันนี้แปลกนิดนึงครับ เพราะว่ามาเดี่ยว มาคนเดียว ไม่เคยจัดรายการคอนเซปต์นี้นะครับ แต่ว่าวันนี้อยากลองหน่อย เพราะว่าคอนเซปต์วันนี้นะครับ ก็คือภาพรวม สี่ เดือนแรกของเพลงไทยประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ นับตั้งแต่มกราคม กุมภาพันธ์ มีนา เมษาเลยนะครับ สี่ เดือนนี้ เพลงไทยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้คร่าวๆเลยละกันนะครับผม ติดตามรายการได้นะครับทาง a day podcast นะครับ ใจจริงอยากจะทำทุกสัปดาห์ แต่ช่วงหลังๆก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์บ้างอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามหน่อยละกันนะครับผม อ่ะ เราเริ่มกันเลยละกันนะครับ ก่อนอื่นปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วน่าจะเป็นปีแรกที่ทำการปลดล็อก หลังจากมีสถานการณ์โควิดมา สอง ปีเต็มๆมานะครับ คือตั้งแต่กลางปีที่แล้วเนี่ย จนถึงตอนนี้เพลงไทยนะฮะ คอนเสิร์ตไทย คอนเสิร์ตนอกในไทย มากันเพียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฐานะผู้บริโภค แฮปปี้มากนะครับ มีเพลงฟังเยอะแยะ มีคอนเสิร์ตไปดูเยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาอีก มาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ทีนี้พอมันเยอะไปก็อาจจะเป็นข้อเสียได้คือคนตามไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลองมาสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าปีนี้ สี่ เดือนแรกเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่มกราคมครับ มกราคมเนี่ย นับรวมไปถึงขออนุญาตนับรวมไปถึงปลายปีที่แล้วด้วยแล้วกันนะครับ เพราะมันจะต่อเนื่องกันนิดหนึ่งนะฮะ คือมกรากับธันวาเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ศิลปินชอบปล่อยเพลงส่งท้ายปีนะครับ ความหมายก็จะเป็นความหมายดีๆ ความหมายแง่บวกให้กำลังใจสู้ๆนะ สิ่งอะไรไม่ดีก็ทิ้งไป มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีที่แล้วต่อเนื่องต้นปีนี้เนี่ยจะมีเพลงดีๆมากมายเลยในคอนเซปต์นั้นนะครับ วงเต็มนะครับ ซึ่งเป็น super band ของทาง Small Room มีเพลงชื่อ I Need Your Call นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ คุณเอิร์ธภัทรวี แล้วก็คุณพาริมมีเพลงชื่อ It's Okay กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ทั้งสองเพลงก็พูดถึง การที่เฮ้ยเศร้าได้เศร้าได้ แต่ก็ทิ้งมันไว้ข้างหลังนะครับ เข้าสู่ปีใหม่ด้วยความสุขดีกว่า จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเยอะเลยนะครับ พี่เบิร์ดก็มี โอ้ศิลปินมากมายนะครับ ทั้งอินดี้ ทั้งแมส ทั้ง ตึกใหญ่ตึกเล็ก <laughs> มากันหมดนะครับกับเพลงในคอนเซปต์แบบนี้ในช่วงธันวามกราคมนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีวงใหญ่ๆนะครับวงเก่าๆปล่อยเพลงออกมาเช่นอพาร์ตเมนต์คุณป้านะครับเพลงชื่อ God of the Cold Land Solitude is Bliss นะครับปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Secret นะครับซึ่งเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ปล่อยออกมารัวๆเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากเพลง Secret เนี่ย Solitude ปล่อยเพลงทุกเดือนเลยนะครับมากันรัวๆชาวแรปก็มีให้ฟังแน่นอนนะครับแรปจริงๆมีให้ฟังทุกสัปดาห์เลยนะครับแรปดีๆแต่ว่ามกราคมนะครับมีเส้นหยาบนะครับเพลงชื่อคนบนจอนะฮะ feat กับคุณโทโมะนะครับผมแล้วก็ วี เค แอล วงคำเหลานะครับคนนี้ปล่อยเพลงถี่มากมากับเพลงที่ชื่อว่าเพี้ยเพี้ยแล้วก็ที่สำคัญครับไฮไลท์เดือนมกราคมนะครับที่กินยาวมาจนถึงเมษายนเลยนะครับเรื่องความดังไม่ต้องสืบเลยสุดยอดครับยังโอมครับธาตุทองสาวนะครับอัลบั้มเต็มปล่อยออกมาวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับยังโอมนะครับไม่มีใครแย่งความพิเศษความเทพของเขาได้เลยในช่วงต้นปีนี้นะครับผมเข้าสู่กุมภาพันธ์นะครับหลายๆคนก็น่าจะเดากันออกว่าเพลงรักน่าจะแห่กันมานะครับซึ่งมีไหมมี แต่ผมว่ามันน้อยกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเอียนกันแล้วหรือหรือยังหรือว่าจริงๆเพลงรักมันก็มีอยู่ทุกเดือนแหละนะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะครับแต่หลักๆแล้วจะมีที่น่าสนใจนะครับ คุณปติดนะครับปติดยาดาตอนนี้ก็อยู่กับค่ายยีซาแล้วนะครับปล่อยเพลงภาษาอังกฤษล้วนออกมาชื่อว่า Die Trying นะครับปล่อยออกมาช่วงวาเลนไทน์เหมือนกันแต่เนี้จะเป็นแบบหวานขมหวานขมหน่อยนะครับไม่ได้หวานเจี๊ยบนะครับ ค่ายยับครับผมไปดูค่ายฮิปฮอปกันบ้างนะฮะน้อง Flower Far นะครับได้กระแสจากช่อง Colors นะครับที่เธอไปออกมานะครับเธอปล่อยเพลงเพลงใหม่ของเธอในช่อง Color ก่อนเพลงที่ชื่อว่า Walk Away ตอนแรกเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเป็น Color Version นะครับก็คือเอามาจากช่องเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเป็น Official Audio นะครับซึ่งทางยับก็ปล่อยออกมาให้ฟังทาง Streaming นะครับน้องฟ้าเพลงดีมากเพลงดีมากๆนะครับอันนี้เชียร์เลยแล้วก็อย่างที่บอกครับ Solitude is Bliss ปล่อยเพลงทุกเดือนครับผมเดือนกุมภาพันธ์เป็นเพลงที่ชื่อว่า Background Noise นั่นเองแล้วก็วงรุ่นใหญ่อีกหนึ่งวงนะครับคือ อี ที ซี นะครับผมปล่อยเพลงใหม่ที่ชื่อว่าฮักเมา เมาฮักเพลงล้านนา Korean Pop นะครับผมพูดขำๆนะแต่ว่าเป็นเพลงน่ารักมากร่วมแต่งกับคุณแอมอัจฉริยาครับเมื่อมีวงรุ่นใหญ่แล้วก็ต้องมีวงรุ่นใหม่เนอะวงคิกี้นะครับผมวงที่จนถึงวันนี้ผมยังไม่เคยดูเล่นสดเลยแต่ว่าเป็นวงที่ผมชอบมากๆทุกเพลงที่เขาปล่อยออกมาผมชอบหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ไปเล่นต่างประเทศเยอะมากด้วยนะครับกิกี้ปล่อยเพลงใหม่นะครับซึ่งก็จะอยู่ในอัลบั้มใหม่ของพวกเขาที่ชื่อว่า Get Up ใครที่เป็นสายฟังใครที่ชอบ Nile Rodgers นะครับใครที่ชอบ Cory Wong กรี๊ดเพลงนี้แน่นอนครับนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับค่าเฉลี่ยครับผมเคยลองนับดูเล่นๆนะฮะสัปดาห์นึงเนี่ยจะมีเพลงไทยใหม่ นะครับผมที่อยู่ในสตรีมมิ่งหลักๆนะครับประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเพลง นะครับผมอ่ะแล้วก็เพลงที่ไม่อยู่ในสตรีมมิ่งหลักคือปล่อยออกมาแต่ว่าไม่ได้มีการ co กับเจ้าใหญ่ๆอย่าง Spotify Apple พวกนี้อีกราวๆเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ เพลงเพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีเพลงไทยใหม่ๆให้ฟัง ห้าสิบ เพลง up นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายตามฟังให้ครบตามฟังเอาละเอียด ลุยเลยครับผมเข้าสู่เดือนมีนาคมครับผมวงเมอร์กลับมานะครับหลังจากไม่ได้ปล่อยเพลงเป็นปีครับผมวงเมอร์จากค่าย What the Duck นะครับไม่ได้ปล่อยเพลงมาน่าจะปีกว่าๆเลยด้วยซ้ำตั้งแต่ปล่อยอัลบั้มเต็มนะครับหายไปเลยนะฮะแต่สุดท้ายพวกเขากลับมา พร้อมกับเพลงที่ชื่อว่านายแน่มาก ตามเรือรุ่นพี่ในค่ายนะครับเป็นดูโอเหมือนกัน Wine and Off ครับก็มีอีกเพลงหนึ่งที่ ผมว่าเป็นเป็น sound ใหม่ ของ Wine and Off เลยนะซึ่งเป็น sound ที่ผมชอบมากๆนะครับเพลงชื่อไม่เจอตั้งนานครับ จากฝั่งอารีครับเราโยกไปฝั่งสุขุมวิทกันบ้างนะครับ Small Room ครับผมกับวง Dep ปล่อยปล่อยเพลงที่ชื่อว่าประกาศให้โลกรู้นะครับ Small Room หลังจากนี้คือจะปล่อยเพลงออกมารัวๆเลยนะครับผมแล้วก็ย้ายไปกลางเมืองบ้างนะครับผม Spicy Disc ครับผมมีวงล็อตใหม่สายเลือดใหม่อยู่สามวงนะครับหนึ่งในนั้นคือวงที่ชื่อว่า Purple Cat ครับปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Last Ride ออกมา
Be together, all I can do is remember คงเข้าใจ
แล้วก็ส่งท้ายเดือนมีนาคมนะครับด้วย Jeff Satur นะครับซึ่ง จะว่าไปสำหรับผมแล้วน่าจะเป็นหนึ่งในศิลปิน ลูกใหม่ไม่ใช่หน้าใหม่นะครับเพราะว่าเจฟจริงๆก็อยู่มาระยะหนึ่งละเป็นทั้งนักแสดงนะครับเป็นทั้งนักดนตรีเป็นทั้งศิลปินนะครับแต่ว่า เป็นคลื่นลูกใหม่ที่ผมว่าเก่ง มากๆนะครับแล้วก็ตีตลาดได้ทุกตลาดตลาดเพลงป๊อปตลาด คนที่ชื่นชอบซีรีส์วายตลาดต่างประเทศนะครับผมมิวสิกวิดีโอของเขาเนี่ยทำซับทั้งหมดสิบกว่าภาษานะครับให้กับแฟนๆทั่วทั้งโลกเลยนะครับบอกเลยครับจับตาเจฟแซตเทอร์ให้ดีครับเดือนเมษายนครับผมเริ่มต้นด้วยศิลปินหญิงที่เพิ่งกลับจากประเทศอังกฤษครับ Fluffy Puck น่าจะเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเป็นการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขากลับมานะครับ Fluffy Puck นะครับปีนี้คงจะปล่อยเพลงอีกผมว่าค่าเฉลี่ยน่าจะมีทุก สามถึงสี่ เดือนน่าจะมีเพลงใหม่ๆอีกแน่นอนนะครับนอกจาก Fluffy Puck แล้วนะครับฝั่งแรปนะครับมีสองเบอร์ครับที่ผมชอบมากครับหนึ่งในนั้นคือรามกำแหงนะครับ
ก็คงทำแผลเป็นแทบชำแหละแมงเมาเอาเขาไปสวมสมองทำเห่าในหัวสยองเขาบอกอย่าตามกระแสกูรามกำแหงทุกบาร์เลยสวนสมอถัวเฉลี่ยจะเคียงตกระเบียบ
เพลงชื่อมวยวัดครับเดือดโคตรโคตร แล้วก็ศิลปินฝั่ง Hype Train นะครับของคุณนีโน่นะครับซึ่งอยู่ under การดูแลด้าน พี อาร์ นะครับของทาง Universal นะครับ โอ จี Bobby นะครับเพลงได้คุณเอวิชนะครับเป็นแรปเปอร์จากประเทศญี่ปุ่นมาร่วมแจมนะครับแท็กนี้ชื่อว่า Yeah
Won't slip in my cockpit. I'm on that go shit.
มาถึงเพลง Indie Pop ของไทยนะครับจาก What the Duck ครับเพลงชื่อว่าหากนะครับของศิลปิน Hens หรือว่า twenty-five Hours เก่านั่นเองครับผมผมชอบเพลงนี้มากเพลงสนุกสนุกสั้นๆแต่ว่าเล่นสดทำงานแน่นอนครับ นอกจาก Hens แล้วถ้าจะเอาเพลงสนุกครับเรายังมีวง The Jux จาก Small Room นะครับแล้วก็เพลงที่ชื่อว่า Surround ย้ายไปฝั่ง Spicy Disc นะครับผม Superband สุดเก่านะครับคือศิลปินเก่านะฮะแต่ว่าตัววง อยู่มาระยะหนึ่งเพลงอาจจะไม่มีมากเท่าไหร่แต่ว่าออกมาแต่ละทีนี้คนพูดถึงกันตลอดครับเพราะว่าฝีมือด้านดนตรีของเขาทุกคนเจ๋งมากนะครับแล้วก็เพลงนี้ได้คุณเมื่อยวง Scrap มา featuring นะครับ The Ghost Cat ครับกลับมาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่าไม่เป็นไร อีกหนึ่งไฮไลท์ครับของเดือนเมษายนครับก็คือการเดบิวต์ค่ายใหญ่ ค่ายเมเจอร์นะครับของวง Heavy Metal นะครับที่ยังวัยรุ่นรุ่นกันอยู่นะครับที่ชื่อว่า Hard Boy นะครับ Hard Boy อยู่มานานละนะครับมีตีตลาดได้แฟนคลับ ไปเยอะมากพอสมควรนะครับตอนที่เขายังไม่มีค่ายตอนนี้มาอยู่ค่ายใหญ่แล้ว Under G Lab นะครับผม Hard Boy เพลงใหม่ของเขาซึ่งดีมากๆลองไปฟังตัวอย่างกันสั้นๆครับ มาถึงอีกหนึ่งศิลปินครับที่เคยอยู่ค่ายใหญ่ นะครับเป็นป๊อปสตาร์ค่ายใหญ่ตอนนี้ออกมาทำเองแล้วนะครับเพลงของเธอได้เอิร์ธภัทรวีมาร่วมแต่ง มาร่วม produce นะครับศิลปินคนนี้คือคุณน้ำชาชีรณัฐนั่นเองนะครับเจ้าของเพลงตับไตไส้พุงนะครับผมเธอกลับมาแล้วนะครับเพลงชื่อกลับมาให้กอดนะครับเพราะมาก
รู้ว่าไม่มีเธอมองอย่าง
ฟังแล้วยังนึกถึงเอิร์ธภัทรวีอยู่นะครับเอิร์ธยังมียังเอากลิ่นยังเอาภาษาของเธอมาอยู่ในศิลปินที่เธอ produce ได้ ได้หนาแน่นพอสมควรเลยนะครับไม่แน่ใจว่าอันนั้นคือเจตนาหรือเปล่านะครับแต่ว่าฟังปุ๊บคือรู้เลย เอิร์ธมีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงนี้แน่ๆซึ่งก็จริงนะครับผมแต่ชอบมากนะครับคุณน้ำชาร้องดีมากๆครับผมนอกจากนั้นนะครับไปสายร็อกบัลลาดบ้างใครที่ชอบเพลงร็อกบัลลาดของศิลปินอย่าง อย่าง Big Ass น่าจะชอบเพลงนี้ได้ไม่ยากครับเพลงชื่อขอให้เธอใจดีนะครับจากวง Freehand
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้
ผมชอบเพลงนี้มากนะคือเนื้อเพลงน่ารักแบบเนื้อเพลงอ่อนๆเลยอะคือแบบต่อให้ทั้งโลกจะใจร้ายกับฉันไม่เป็นไรแต่ขอให้เธอใจดีกับฉันอยู่ถ้าเธอจะใจร้ายก็ขอให้เธอเป็นคนสุดท้ายในโลกที่จะใจร้ายกับฉันประมาณนี้นะครับเจ๋งมากแล้วก็มาถึงเพลงที่น่าจะเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุด ในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ เพลงชื่อหวานเป็นลม ขมเป็นบ้า <laughs> ของศิลปิน The Whitest Crow ครับ The Whitest Crow เป็นเป็นศิลปินอินดี้นะครับมาอยู่หลายปีเลยนะครับแล้วก็เมื่อสักสองปีที่แล้วนะครับช่วงก่อนโควิดนิดหนึ่งพวกเขาก็เข้าไปอยู่ under Genie Records นะครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยตัวตนจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าคือถามว่าเปลี่ยนไหมคืออ่ะง่ายๆคือก็เปลี่ยนภาษาใช่ไหมครับจากภาษาอังกฤษที่ร้องมาตลอดตอนนี้ร้องภาษาไทยแล้วแต่ผมว่าตัวตนเจตนาของของวงนิสัยของวงไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนก็คือตามอายุ ตามรสนิยมของวงซึ่งยังคงเป็นตัวตนของวงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น character วงจะไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับซึ่งความกวนตีนความมันมันความ จิกกัดความความเจ๋งเวลาเล่นสดเนี่ย Whitest Crow ยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็เพลงหวานเป็นลมขมเป็นบ้าจริงๆแล้ว คนที่แต่งไม่ใช่ Whitest Crow ด้วยรู้สึกจะเป็นสมาชิกของวง War Rollers นะครับเป็นเวิร์กช็อปการแลกเพลงกันแต่งนะครับที่ทางทางคุณออฟกับคุณกก จัดให้ศิลปินของค่าย Genie นะครับลองมาทำกันดูนะครับแล้วก็พอเวลาแลกเพลงกันแต่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นการ มองศิลปินในอีกมุมมองหนึ่งคือถ้าแต่งเพลงให้ตัวเองเนี่ย โอกาสที่จะซ้ำมันก็เยอะใช่ไหมครับเพราะว่าเราแต่งให้ตัวเองแต่พอคนอื่นมาแต่งให้เนี่ยโอ้คราวนี้มันแล้วนะครับแล้วก็ work เลยนะครับหวานเป็นลมขมเป็นบ้านะครับใครที่ยังไม่ลองใครที่ยังไม่เคยฟัง ไปฟังกันไปฟังกันอันนี้ผมเชียร์เลยนะครับน่าจะเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในไตรมาสแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้ครับผมและนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆนะฮะของไตรมาสแรกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในวงการเพลงไทยนะครับอย่างที่ผมบอกครับผมสัปดาห์หนึ่งออกมา ห้าสิบหกสิบ เพลงนะครับนั่นคือเดือนหนึ่งมี สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ เพลงให้ฟังกันแน่นอนนะครับฟังกันสนุกสนานเลยนะครับใครชอบฟังเพลงมีความสุขกันแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวทุกไตรมาสจะลองมาสรุปแบบนี้ให้ละกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะ ไม่ได้ตาม ข่าวเพลงไทยไม่ได้ตามเพลงไทยแบบละเอียดมากนะครับเดี๋ยวผมลองกรองกรองมาให้นะครับแล้วก็ให้ list ชี้เป้านะครับชี้เป้าเพลงที่น่าสนใจในช่วงไตรมาสแรกให้ based on รสนิยมของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าอันไหนดีที่สุดหรือว่าแย่หรือว่า the best อะไรประมาณนี้บอกว่า favorite ละกันสิ่งที่ผมชอบนะครับแล้วก็ถ้ามีคนชอบคล้ายๆกันด้วยก็บอกมากันได้นะครับอันนี้ก็คือ EARGASM ประจำสัปดาห์นี้คร่าวๆลองจัดคนเดียวดูบ้างนะครับลองเป็นคอนเซปต์ลองมีหัวข้อในแต่ละ episode บ้างนะครับแล้วก็ถ้า ถ้าถ้ามัน work เดี๋ยวอนาคตจะทำอีก นะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมแพทย์บุญสินสุขครับนี่คือ EARGASM Podcast ติดตามกันได้ทาง a day podcast นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ See ya.
ติดตาม a day podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ a day magazine YouTube Channel.